ติ้งแหน่มาบอกกับทิเบตราชาแล้วว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเป้า
กูระดับพระเอกกูรองจากหัวหน้าให้กูทำแบบนี้
ก็ไม่เกี่ยว
กูไม่ทำ
ต้อง
ไปบอกกระตุกมายาที่เบตราชา ไม่ให้เข้าเฝ้า ไป
มาบอกกระสุมายาทิเบตราชาแล้วไม่ให้ขึ้นเป้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า
เจอ
เร็ว
มาบอกอธิเบศราชาว่าตุมายาแล้วมาขอขึ้นเป้าเต้นเด็ดเต้นด้วย ติ้งแหน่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 
ไปบอกกระตุกมายาและที่เบตราชาแล้วไม่ให้เข้าเฝ้า
โอ้โหเอลดีกว่ากูอีก
ติงแน่ติงแน่
ติ้งแหน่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 มาบอกกระตุกมายาที่เบศราชาแล้วไม่ให้เข้าเป้า
ๆไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า
มาบอกที่เบศราชาแล้วว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเป้า
ไปบอกกระตุกมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
มาบอกสุมายาที่เบศราชากำลังชักว่าวเฮ้ย
จริงเหรอ ทำไมต้อง ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะทำตามสัญญา
พอ
ครับ
ดูบ้านก็รำคาญจะแย่อยู่แล้ว
อ่ะพกขึ้นคุณไปที่เบศราชาเป้าหนำหลวงครับ
อ๋อ แล้วฉัน
เข้าเป้าได้
สุมายาจะเข้าไปได้หรือยังอ่ะ
เนี่ยโบราณเนี่ยต้องแบมือนี่มือแบตีนแบเป้าแหละทุกหลา
กูก็ไม่เถียงนะ
ขึ้นเป้าได้ครับ
อังั้นหรอก
หม่อมชั้นไล่ไปแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
กูไม่อยากจะ
ขึ้นเฝ้าเลยอ่ะ ดู ดูท่าขององค์หญิงเข้า เด็ดปี
ฮะ
ทำไมบ้านเสด็จปีสูงขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ บ้านไม่ได้สูงอะเราเตี้ยเอง
สุมายา
เพคะ
มหาเล็กไม่ได้บอกด้วยไง
บอกว่าอะไรเพคะ
ว่าพี่ไม่อยู่
ก็บอกสิ แต่ที่สุมายามาวันเนี้ยก็มีเรื่อง
ไม่ต้อง
เออเดี๋ยว
กิ้งเป็นหมูเลยองค์หญิง
สุยายาไม่ต้องทำดูแล้วเหมือนกบกำลังโดนทอด
ๆตกลงไปแคะเลย
สุมายา
เพคะ
มาทำไม
มาหาเสด็จพี่อะสิ
มีธุระอะไร
มีธุระอะไรเสด็จพี่ถามมาได้ยังไงเพคะมีธุระอะไรเสด็จพี่ไม่รู้
อ้าว ไม่ต้องไปเคิม
แย่งกันทำมาหากินละ
กูก็ตามเสียงมัน
เสด็จพี่มาหากับหม่อมฉันมาตั้งนานแล้วยังไม่เคยคิดจะแต่งงานเลย ผมฉันหลอกจนเหี่ยวแห้งหมดแล้วนะเพคะ
พี่ยังไม่พร้อม พี่ยังไม่อยากแต่ง พี่ยังไม่อยากมีเมีย
แล้วไหนจะอยากล่ะ
ก็ยังไม่อยากอะ
ความน่า
อย่ายอมนะเพคะ
รักของเธอน้ำมันแดงโดด
ใส่ไปเยอะๆแล้ว
ฟุ้งกระจายไปไกลภายนอกพอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดดีใจที่แม่ฮอตคอ
อะไร ออกไป
ฮะแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
โอ้โห
แม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตุ
ใส่เยอะนะคะองค์หญิง
เลยอยากจะถามเธอให้ชัวร์ๆเธอ
ตากูลาย
กลับไป
จะโสดไหม
ไป
ได้ก็พูดว่าอะไร
ไม่ชอบ
พ่อ
เธอบอกให้ดูเองคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงที่สองเธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเบอร์โทร
จะกลับไม่กลับ พี่บอกให้กลับไปไม่กลับใช่ไหม
ก็น่า
ไม่พอพระไทยองค์ทิเบตราชา
องค์หญิงองค์หญิง ทรงเป็นไงบ้างเพคะเอาเอาไม่ไม่น่าช่วยเลยเนาะท่านี้
ถ้าเจ็บบอกว่าเจ็บ ถ้าไม่เจ็บบอกว่าไม่เจ็บ
ยอดเพคะ